เมื่อเร็วๆนี้ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจ โลจนาภิวัฒน์คณบดี พร้อมกับคณะผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เยี่ยมสวัสดีปีใหม่ 2566 พร้อมแสดงความขอบคุณคุณอภิศักดิ์ธนเศรษฐกร กรรมการบริหารสถานีโทรทัศน์ TNN ที่ช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยดีเสมอมา โดยมีทีมงานรายการคนหลังข่าวเป็นผู้แทนให้การต้อนรับ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ